ดีปีใหม่ขอให้สุขทุกทั่วครอบครัวนี่คือตังถั่งเช่าเป็นอาหารเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงเป็นอาหารที่สรรพคุณดีมากสร้างให้แรงไฟของร่างกายสุขภาพแข็งแรงคืออาหารอย่างหนึ่งที่คนจีนเชื่อถือมากแล้วก็ได้ผลดีจริงนี่คือตังถั่งเช่าตังถั่งเช่าอีแบ่งเป็นสองช่วงแต่ช่วงที่หน้าหนาวเขาเรียกตังทีไก่ทางแล้วมาฤดูใบไม้ผลิชงทีพี่จะเช่าก็คือรากนี้นะตังทีสีทางชงทีใบไม้ผลิแล้วก็จะงอกรากนี้ก็ตังทางแห่เช่าตังทางแห่เช่าก็คือเริ่มแรกก็คือคล้ายๆแบบสัตว์อย่างหนึ่งพอมันหลับไปแล้วก็กลายเป็นหญ้าอย่างหนึ่งตังทีอีสิทางแต่ก็แห่ทีฤดูใบไม้ผลิใบฤดูร้อนแล้วก็จะงอกรากออกมาเป็นเช่าเรียกตังทางแห่เช่าตังทางแห่เช่าเป็นอาหารที่มีสรรพคุณดีมากเสริมสร้างให้สภาพแรงกายมีกำลังแรงไฟให้มากขึ้นภูมิต้านทานมันแข็งแรงตังถั่งเช่าหลักใหญ่มันบำรุงไปทางไตโบปีเสียงเป็นอาหารที่เสริมสร้างให้ระบบการย่อยให้แรงไฟการย่อยดีขึ้นทางถั่งเช่าเนี่ยกินได้หลายแบบบดเป็นผงชงน้ำกินก็ได้ทำอาหารใส่หมูใส่ปลาก็ได้บดเป็นผงใส่เป็นแคปซูลกินก็ได้นี่เป็นอาหารเสริมให้ร่างกายแข็งแรงให้ได้ทุกเพศทุกวัยเด็กที่มีกำลังอ่อนแอหรือคนที่มีแรงไฟน้อยกินแล้วจะมีกำลังดีขึ้นเยอะกินเดียวๆก็ได้ผสมยาก็ได้เช่นผสมเอียวซิมเยงซิมหรือผสมตังกุยปักขี้อะไรก็ได้หรือผสมเขากวางอ่อนก็ได้กินข้างหนึ่งก็ประมาณสลึง1 ถึง 3 สลึงใช้ต้มเอาถ้าจะกินเป็นแบบแคปซูลก็ต้องไปบดเป็นผงแล้วใส่เป็นแคปซูลกินข้างหนึ่งก็ประมาณสักกรัม2 กรัม 2-3 กรัมก็พอไม่ต้องเยอะก็ควรจะกินก่อนข้าวมื้อไหนก็ได้ส่วนมากเขาจะกินตอนเช้าประเดี๋ยวมาพูดกันใหม่นะบ๊ายบาย <laughs>